เสี่ยยะครับ ผมเป็นคอนวอยทำงานอยู่กับเถ้าแก่ หา หนึ่งจุดเก้า ผ่อนเดือนละ แปดพัน จัดให้ผมหน่อยครับเสี่ยยะ
อ่าจัดให้แน่
อ่า
หาผ่อนแปดพัน
ใช่แล้ว
โหแสดงว่าเป็นคอนวอยนี่เถ้าแก่แห่งเงินเดือนหลายได้นี่แม่นบ่
ใช่สองหมื่นกว่า
คือสิได้ สองหมื่นกว่าพุ่น
อืม
โอ้ กูสิเป็นสมัครงานน้ำมึงแต่ละคอนวอยน่ะนะนะพี่น้องคอนวอยก็ซื้อได้นะครับ ขอให้เถ้าแก่เฮ็ดใบรับรองเงินเดือนให้ที่เหลือบ่ยาก เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับผม เอ้า อยากได้ หนึ่งจุดเก้า ผ่อน แปดพัน ใช่ไหม มีแนะนำพอดีเลยไม่ได้ตะได้เตรียมเลยนะ ขับมาจอดไว้พอดีลูกค้าถามหาเสี่ยยะจัดให้กับตัวนี้ครับ หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ครับ เป็นไง แม็กยางจัดให้ใหม่ แม็กเวลครอบเบรก Brembo โคตรสวยครับพี่น้องจ๋า กับค่างวด แปดพัน บาทตลอดสัญญา เอฟ ซี เสี่ยยะ คอมเมนต์บอก เอฟ ซี เสี่ยยะ เสี่ยยะจัดให้ รถสวยรถเดิมไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกาไม่ติดแก๊สครับผมนะ ไลเนอร์สวยๆเลย จัดให้ลูกค้า คอนวอยคนหล่อคนดีคนดี เสี่ยยะจัดให้นะ ท่อเสียงหวานด้วยมั้ง ต้องโชว์ท่อสักนิดนึงล่ะ เอาฟังเสียงท่อสักนิดหน่อยไหม
ฟังครับ
ฟังนะฟัง อ้าว มันต้องฟังอยู่แล้ว พอเสี่ยยะใจดีก็ต้องจัดให้ ว้าว โอ้ เสียงหวานเสียงหวาน เลขไมล์ สี่หมื่นสองพัน โลเด้อพี่น้อง สี่อาชีพหยังสี่เฮ็ดอีหยังอยู่ ซื้อได้หมดครับ ขอให้มีอาชีพตรวจสอบได้ มีเถ้าแก่รับรองให้ได้ มีรายได้ที่ชัดเจน เสี่ยยะดูแลหมดครับ ขอให้พี่น้องอยากได้รถนึกพ้อเสี่ยยะ เสี่ยยะจัดให้ครับ เบอร์ของเครื่องนะ เอาของเครื่องเดิมๆครับ หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิม รถสวยรถเดิมไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกาไม่ติดแก๊สกับค่างวด แปดพัน บาทตลอดสัญญาขายอยู่ สี่แสน กว่าๆครับ ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน บัตรประชาชนใบเดียวเสี่ยยะจัดให้ เอฟ ซี เสี่ยยะ คอมเมนต์บอก เอฟ ซี เสี่ยยะ เสี่ยยะรูปหล่อใจดีแล้วแชร์ไปครับผม แก้ว